โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุขคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องทั้งพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะก็มาพบมาพ้อกับสาววาสนา Channel อีกแล้วมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สาววาสนาก็ได้เดินทางมาบ้านคอนแต่คือเก่ามื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาหาสาววันแด่เนาะมื้อนี้เนาะก็มาถามไทยอัปเดตกันก็แต่เปิดใจมาก็มีคนมาคุยมาโอ้มาล้มนะบ่จังใดเนาะ ก็เลยอยากคู่ว่าเพิ่นอยู่แบบใดไปหาแง่ไข่มดแดงบ่คือจังใดเนาะจะได้มาถ่ายทำอัปเดตให้ FC สาววาสนาเบิดสุขุสุคนได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันอีกเทื่อนึงเนาะ ก็ขอเป็นกำลังแห่งใจให้สาววาสนาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาววาสนาก็จะได้มีกำลังใจมาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มน้ำกันเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe ให้สาววาสนาก่อนเนาะก่อนไปเบิ่งไปส้มก่อนไปโอ้ลมสอบถามกับสาวแด่เนาะว่าอยู่ความเป็นมาเป็นอยู่จังใดเนาะมื้อนี้สาววาสก็บ่ได้มาคนเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดินทางมาพร้อมสาวบุญตาเนาะมื้อนี้เนาะก็มีหมู่มานำก็เลย พาสาวบุญตามาถ่ายทำอัปเดตขึ้นยังบ่เคยมาจักเทื่อเนาะขึ้นมาเป็นครั้งแรกแต่สาววาสก็มาเป็นเทื่อที่สามแล้วเนาะก็เลยมาถามไทยขึ้นเลยเพราะว่าก็แต่เปิดใจมากกับซิมีแต่บอกคนมาโอ้ลมจังใดถึกใจถึกสตาร์หนุ่มๆทั้งหลายแล้วบ่จากใดก็ว่ากันไปพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยไปกันเลยไปทักทายสบายดีสาวแหล่เลยเพราะว่าฮอดบ้านกันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวแหล่เดี๋ยวเนาะเพราะว่ามาถ่ายทำอยู่ในเฮือนกันเลยโดยสบายดีสาวบุญตาเนาะ
กับสาวาสนาครูมาว่าซั่น
<laughs> มาสองคนวันนี้เนาะ โดยสบายดีสาวแหล่เนาะ
สบายดี
โดย
ไปลูกสาวมันบ่สะท้อนบ่สาวะได้อยู่เนาะ โดยก็คือทาง อายุคนเท่าไรก็สาวะ
อายุเพิ่นกา36เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ซื้อเอื้อยหยังก็
36
ชื่อแหล่
เอื้อยแหละ โอ้สาวแหล่วันนา
<laughs> ชื่อสาวแหล่เนาะ
โดย
<laughs>
ก็มาโดนละบ่ก็ได้ยินข่าวว่า
มาโดนเติบแล้ว
หอบลูกหอบเต้ามา
แม่น
มันเป็นอะไรอยู่พุ่น
โอ้ยก็มีที่แรกมีครอบครัวอยู่พุ่นแล้วก็อยู่กับบ่เป็นสุขบ่มีอิหยังก็เลยมาหนีมาเอาลูกหนีมานี่แหละ
อ๋อ หนีมาเจ้าบ่กินฮอดพ่อบ่ลูก
โดย สิฮอดบ่ ยังบ่ฮู้
โอ้โหโอ้โห
ยังบ่ฮู้
เลยตอน
เรื่องอย่างนะ
ซ้ำ
ยังน้อย
แล้วบัดนี้เพิ่นบ่ได้ตามมาบ่เฮาเอาลูกหนีมาแนวนี้นะ
บ่ เราบ่ได้บอกว่าหนีไปอยู่ไสเพิ่นบ่ได้บอก
โอ้ก็สิเห็นตอนนี้แหล้วเนาะ
เลยคำเพิ่นเห็นใน YouTube ก็คือสิเห็นแต่เนาะลูกเนาะ
โดยเห็นในช่อง YouTube แล้วเนาะนาง
เห็น
เห็นหมด
เป็นคนจังหวัดใดอันแฟนน่ะ
กับฝากเงินมาให้เนาะลูกเนาะ
เป็นคนกรุงเทพ
โอ
อยู่แถว้มีนบุรี
ไทยสดๆเลย
โดย
แล้วบัดนี้มีลูกจักคนก็สามบ่
สามคนเลย
สามคนแล้วสองคนนั้นอายุจักปีใหญ่แล้วบ่
อันนั้น คนหนึ่ง17 ปี อีกคนหนึ่งก็ประมาณ8 ปี
เขาโรงเรียน
โดย
ลูกก็บ่ได้ฮู้ว่าเจ้าหนีมาน่ะ
ฮู้อยู่น้องก็บอกอยู่เพราะว่าหนีมาก็บอกลูกว่าเพราะว่าบ่อยากเอามานำเพราะว่า
เออบอก
เอามาคนสองคนสามคนน้องเอามาบ่ไหวเพราะว่าน้องบ่ค่อยมีเงินอยู่ตอนนั้นนะ
เออ
เพราะว่าเลี้ยงลูกเลยน้องบ่ได้เฮ็ดงานอิหยัง
โดย
น้องก็บ่มีเงินก็เลย
บัดนี้ไปอยู่พุ่นกับเฮือนซ่านเป็นของผัวเองบ่
เฮือนผัวนี่แหละอยู่นำอยู่นำปู่นำย่าแหละ
อื ม โดย ตัวชีวิตเพิ่นก็บ่ธรรมดาใช่ปะ
โดยคือจะ
แต่อยู่บ้านเพิ่นกะ คือบ้านเฮาบ่หรือว่า
บ่แหล้วเนาะบ่เฮือนเพิ่นก็ชื่อสิคือเฮือนเฮา
กับคือแหละเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดกะแบบว่าแบบหนึงแน่เนาะอยู่
เออ
แม่น
เพื่อนเนาะยังว่าบ่เฮ็ดกะอยู่นำพ่อนำแม่เว้ากันได้เนาะ
อืม อันนี้ไปอยู่น้ำยาเนาะ
แม่น อยู่นำเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นเนาะ
แม่นอยู่ บัดสิเว้ากับย่ากับแม่นี่ต่างกันได้สาวบุญตาเอ้ย
อื ม
ต่าง
เวลาเว้ากับย่าคำหนึ่งนี่เพิ่นเครียดไปฮอดสิใดเนาะบัดเว้า
โดย
อ้าวเขาบ่
กับแม่เฮา
แม่น
แม่นลูกเพิ่นเนาะ
คำเดียวแหละค่ะเว้าแรกก็แล้วหั้นนะแม่เฮานะ
แม่น
พ่อแม่เฮาเว้าเฮาก็บ่เครียดอีกเนาะถ้าเป็นย่าก็สิคิดแน่ละเฮาก็เนาะ
แม่นอยู่ ก็เจ็บด้วยเนาะคำเดียวกันเนาะคำเว้ากัน
อืมและน้องนี่ก็ยังได้เป็นสัญชาติไทยอยู่บ่
เป็นสัญชาติไทยเพราะเราเพิ่นเกิดอยู่พู้น
เออ โดย
แต่ว่าบ่ทันได้มีบัตรนะแค่มีใบเกิดอยู่พู้น
โอ้ ใบเกิดใบหยังก็บ่ได้เอามา
เอามานำได้เอื้อยนี่
โอ
เอามานำ
้
ต้องเตรียม
บ่เจ้าก็เจียมพร้อมเนาะก่อนสิมาเพิ่นก็เจียมพร้อมได้สาวอัน
โดย
โอ
บุญตาเอ้ย้
เตรียมอยู่เอื้อย
โดย
มีขนมบ่ลูกอยากกินบ่ขนมนะ
อยากกินขนมบ่ป้าบ้านได้ขายขนมมานี่ มันโคกขายขนมมันว่า
<laughs>
อ๋อกล่องคือมัวๆเนาะใช่ปะ
บ่
โดย อยากว่านาง
อยากบ่ลูกคำอยากก็ไปเลือกเอาไปลูกไป
ไปเอาไหมลูก เด้อเด้อใจให้ป้าใจให้เด้อ
ไป
แต่ว่ากินบ่
ไปลูก
กินบ่
บ่ได้เนาะเป็น35 ปีบ่
36
36
โอ้36 ปี เป็นเอื้อยอยู่ปะ เฮ้ยเป็นยังไง ขายดีอยู่บ่
ก็ดีอยู่
ไว้ให้ได้ตีใคร
บ่
น้องใบบุญสิกินยังลูก
เห็นเด็กน้อยก็แฮงแพงเขาคันเขาซื้อซอย
เออโดย
กินบ่ลูกกินบ่ขนมนะกินบ่ลูก
เอาบ่ดีล่ะ
คำกินก็ไปเลือกเอาไปลูกไป
ไปนั่งดีๆงามๆแหน่ดื้อไป
ไป
ไปเด้อเอา มีปะมีหัวหนังเข้มหนังเข้ม
ไปไปลูกอายก็บ่ได้กินนะฮะอายบ่ได้กินนะฮะ
อายเลยนี่ค่ะบ่ได้เว้าว่า
เอ
เอ้
ยจากนั้นก็
อ จักปีแล้วได้หน่อยนี่
ขึ้นไปได้ลูก
อีหลานี่4 ขวบย่าง้ 5
โอ โอ้
ขึ้นกันนะหักได้เวลา
ไปเอาไหมลูกเอานมไป
ไปเลือกเอาเด้อลูกเด้อ
เอา เป็นคน อายอาย
อายอยู่
แต่เก่าหันพากัน
เล่น
แล้วก็เอาเด้
ญาติ
แล้วบ่
อเอาเด้อบ่
เออญาติกัน
โอ้
วันนี้ขึ้นกับบุกล้าไปเอาเนาะ
โดยไปเอาไปลูก
เอาบ่
เป็นได้สาวแหล่ก็แต่เปิดใจมากก็มีคนมาโอ้มาดมมาคุยอยู่บ่
อืมมีอยู่ก็โอ้ลมกับ
มีอยู่เนาะ
ไปซื้อมาให้ลูกดอกสวัสดิ์
ไปซื้อให้ขึ้นเนาะ
กับคุยกันไปเรื่อยๆเนาะ
ลมกับหน้าผาเด้อ
โดยแล้วก็แบบว่าเป็นอะไรอันช่วงนี้ก็ได้คุยกันอยู่บ่
ช่วงนี้บ่ได้คุยแล้วโทรศัพท์น้องเสีย
โทรศัพท์พี่โทรศัพท์เสียบ่
แม่นโทรศัพท์ตายนะ
แบบว่าอ้ายขึ้นก็ฮู้อยู่บ่ว่าโทรศัพท์เสียเป็นหยังสาวแหล่ก็บอกเพิ่นอยู่บ่
บอกแล้วน้องก็แจ้งบอกเพิ่นแล้วแต่ว่าเราก็บ่ได้คุยกันเพราะว่าโทรศัพท์หลาน
อ๋อแบบเอาของลานไปโทรไปหาเพิ่นก็แบบบ่คุยบ่สะดวกแบบนี้เนาะ
แม่น
หลานก็ไปโรงเรียนบ่คือจังใด
โดยหลานเอาไปโรงเรียนนำ
แบบเวลามีเวียกหยังอยากคุยกันจังขอคุยท่าลานบ้างเนาะ
โดย
ก็บ่สะดวกปานใดโทรศัพท์กับมันเป็นอะไรเพแบบมืดไปเลยใส่หยังบ่ได้เลยบ่
โดยมืดไปเลยชาร์จแบตก็บ่เข้าตอนแรกแล้วก็อยู่ดีๆก็เสียไปเลย
โทรศัพท์น่ะซื้อได้โดนนะบ่สาวแหล่
โดนแล้วเอื้อยโทรศัพท์ตั้งแต่น้องเอามานำมันแหละ
ก็แต่อยู่ไทยตะกี้พุ่นเนาะ
โดย
ไปละ
ไปลูกไปลูก
ซื้อมาแล้วกินจะบ่บัด
ขอบใจไหมลูก
โอ้ แต่มันตาเมาเลยเนาะ
เมาแล้ว
เมาขนมไม่ลานนะเอาไหมลูกเอาเข้าใจไหมลูก
ขอบใจแล้วลูกเร็ว ขอบใจไหม ค่ะ
เอ๊ะ
เขินโอ้ย
อะ
ขอบใจก่อนเร็วๆ
ไปสิเอาก่อน ว้าย
เอ้
บุญนาน้องอันนี้นะโอ้
ยนาง
ไปสิเอาก่อนขอบใจเราอ่ะ
สลัดเข้าใจเห็นปะ นั่นผู้ใดเก่งผู้ใดได้ก่อนเอาเพิ่นเอาที่หลังไล่ลายลูก
คืออยู่ ขอบใจเร็ว ขอบใจเร็ว
จังไรก็บอกได้สาวบุญตา
คนไทยจะมาเป็นจังซี่บาทนี่
ขอบใจเร็ว
<laughs> ให้น้องนั่นอีกได้นี่
ยาแล้วสะ
ขอบใจก่อนบ่เอาได้
อ่ะอีหลักเอาไว้ซะ ใบเอื้อยเพิ่นเด้อ ถูกทำงาม
ทุยาไหนทุยาก่อน
บ่เอาเฮ้ยบ่เป็นของเราอีกเลย
บ่เอา อ้าวตุยา
เอ้
เอ้
ยนาง
ยอ้าวไว้เอื้อยเด้อ
โอ้ ยคนไปช้างบ่ปากอ่ะคู่จักเว้า
หานนะผู้เจ้าให้ยาย
ทะเลไข่เอ่ย
จักบ่เป็นของเพิ่นเด้
แม่น
เอา
ได้หลายแท้อันนี้
ได้ขนมเนี่ยนะ
คนไทยอายเนาะ
ได้แล้ว
นี่แหละพี่น้องลูกครึ่งไทยลาวแล้ว
ลูกครึ่งไทยลาวเนาะมาอยู่ลาวบัดนี้ลูกครึ่งไทยลาวบ่ได้อยู่ไทยแล้วบัดนี้มาอยู่ลาวเนาะลูกเนาะ
อยู่แล้ว
แต่บ่ได้คิดอยากกลับไปบ่ชาวเละ
อยากไปนะแต่บ่มีเงินเนาะเอ้ยถ้าบ่มีเงินมีคำไปก็น้องก็บ่ได้บ่คิดว่าสิอยากไปอยู่ก็คืออยากคิดฮอดลูก อยากไปเยี่ยมไปหาเนาะ
มีแต่ว่า
เออ
สมาไปเช้าแรกก็สิไปทำงานบ่งไม่นะบ่กันความหมายของเช้าแรกเว้านี่เนาะ
โอ้โอ้
เจ้าไปเฮ็ดงานหมู่ใหม่ไปเฮ็ดงาน
โอ้บ่ไปหา บ่ไปหาผัวแล้ว
แม่น ไปทำงานหม่องใหม่แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ได้ติดต่อกับลูกกับหยังเนาะ
แม่น
ว่าลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้วอยู่พุ่นนะ
เอ้า บัดนี้ถ้าว่าสิกลับคืนดีกับผัวนี่บ่มีแล้ว
บ่กลับเฮ็ดหยังมาจนป่านนี้สิกลับเนาะสิกลับไปเฮ็ดหยังเด้
บ่มี มาป่านนี้เนาะ แม่นเลย
อยู่กับพ่อกับแม่เราก็มีความสุขเนาะเอ้ยเนาะ
เออ
แม่นอยู่
อยู่หั้นก็ทุกข์ใจไห้ซุมื้อน้องก็บ่อยากกลับไปแล้ว
ให้ซุมื้อ
เป็น
เพิ่นตีบ่เดือนอะไร
บ่ตีแหละแต่ว่าเราอยู่ก็เป็นทุกข์เนาะแบบ
เออ
บ่มีความสุข
เพิ่นเจ้าสู้เจ้าหยังแบบนี้เนาะ
เห็น เพิ่นเจ้าชู้
อ๋อมีเมียน้อยหอยเมียปลาย
เห็นก็เห็นคาหูคาตาผู้นั้นก็มาเล่าผู้นี้ก็มาเว้าเนาะเอ้ย
เว้าว่าจะสั้นจังซี่ไปมีเมียน้อยบ่ให้เกียรติเรา
อยู่ดีๆนะกว่า
โอ
นะสาวบุญตาแบบ
้
เอามาเฮือนมาหยังโลดแบบนี้นะตามเราเว้านะ
เอามาเฮือนเลย
เอามาให้เห็นมาเหยียบมายาหัวใจเฮาโลด
เอามาให้เห็นเลย
โอ้โธ่
นะ <laughs> เราก็ทนบ่ไหวบัดนี้
ถามความรู้สึกเพิ่นก่อนระหว่างเจ้าเห็นตอนเพิ่นเอามานี่เป็นอะไรแบบอาการของเฮาออกนะ
จักเฮ็ดหยังก็บ่ถูกเด้อเนาะ สั่นไปเบิดหั้นแหละเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้
มีแต่สั่น อยากให้ในหัวใจสั่นนะซื่อๆเนาะ
อดเอาหั้นแหละ
เออ
อดเอาผู้เดียวหั้นแหละสั่นแล้วตอนในใจก็แต่ว่าก็
โดยอดทนมานี่จักปี
อดทนเอา อดทนนี่หลายปีเลยเอ้ย
โอ้
อดทนน่ะเอ้ยเพิ่นสิดีขึ้นอีหยังสิเนาะครอบครัวเพิ่นสิดีขึ้นโอ๊ย
ว่าสิดีแบบเพิ่นก็มีลูกหลายคนอยากอยู่นำกันเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
โดยคิดว่าผัวสิเปลี่ยนแปลงแม่นบ่
แม่นเอ้ยแม่นแล้ว
และมีเพิ่นบ่เปลี่ยน
มันบ่เปลี่ยนเพิ่น อ้าว
เฮ็ดอีหยังอยู่บ้านเพิ่นน่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่หรือว่า
อืม
อยู่น้องเลี้ยงลูกได้เพราะว่ามีลูกก็เลี้ยงลูกตอนเช้าก็
โอ้คือว่าในกรุงเทพบ่มีนาติเนาะ
เฮ็ดกับ ข้าวเฮ็ด
บ่มีนาเพิ่นเฮ็ดเพิ่นน่ะเลี้ยงลูกให้ผัวน่ะทำงานแบบนี้นะสาว
โอ
แม่น
บุญตา
้
แล้วก็เลยอัน
โดย
เพิ่นก็ไปเด่นนั่นเด่นนี่ก็บ่ค่อยได้เงินนำแบบเพิ่นืบ่ให้เงินแบบนี้
อ ม
แม่นเลย
สาวแหล่ก็อยู่บ่ได้แล้วบัดนี้
โดย ถ้าว่าสิหอบลูกมาเบิดกะอนาคตลูกกันแหล้วเนาะ
ลูกทางนั้นก็ขึ้นใหญ่เลยเด้เพิ่นก็บ่
โดย
แม่นแม่น
อยากมาเนาะ
แม่น
แต่ป่านนี้ติดต่อหาลูกหรือยัง
ติดต่อโทรศัพท์น้องเสียบ่ได้คุยกันละโอ๊ยบ่ได้คุยกันโดนเติบเพราะว่าลูกก็ไปโรงเรียนแล้วเว้ยเนาะเขาก็เปลี่ยนเฟซบุ๊กเฟซใหม่บางทีก็เขาสิติดต่อมาหาเราก็โดน
เออ เออ
ก็มีแต่สาวแหล่สมมุติว่ากินฮอดก็มีแต่
โทรศัพท์มันเสียเดี๋ยวนี้หั่น
เสีย
โทรศัพท์พี่
เอา
ตาย
โอ้โทรศัพท์เพนะโอ
โทรศัพท์พี่โทรศัพท์
เพ
้
เสีย
แล้ว
เสียนี่คือพังเนาะคือเพ
พังเพ
พี่
อืมคิดว่าหายไปเลยนะ
<laughs>
<laughs> เพ
เออในนั่นเนาะแล้วท่านได้เปย์บ่
แปลงบ่ได้แล้วไปแปลงก็ว่า2-3,000เนาะเอ้ย1,500 1,600
ซื้อใหม่ดีกว่าเนาะ
เออซื้อใหม่ดีกว่า
ก็เลยอุ๊ย บ่บ่แพง
ครับ แต่หากเพิ่นยังบ่ทันมีเงินซื้อใหม่เนาะ
อื
แม่น
ม
เลยอยู่ไปก่อน
อ๋อถ้าคือทางเอื้อยเพิ่นออกมาแนวนี้เพิ่นเปิดใจบ่มีหยังอ่ะนะ
เปิดใจก็เปิดคันบ่เนาะ
เปิดก็เปิดเลยเนาะ
มีคนคุยก็คุยคันว่ะ
เอา
คุยกันคุยก็คุย
โอ้ คือว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ยังอุกยังอ้างอยู่ดอกเนาะเพราะว่ามีหมู่มาซี่ก็กินฮอดลูกแน่หั่นแหละเนาะ
โดย ก็ยัง เพราะว่ายังคิดฮอดลูกกี่ฮอดหยังแน่เนาะ
โดย
คิดฮอดนั่นแหละลูกเนาะ
ถ้าครอบครัวเฮายังมีเงินมีทองยังว่าเอาลูกมาเนาะแล้วก็
แต่ มันมากะลูกกะเนาะว่าจักสิเฮียนจังไรบัดนี้เขาขึ้นก็เริ่มใหญ่แล้วบัดนี้
โดย เพิ่นเรียนอยู่ไทยเดี๋ยวนี้ อืม
แต่จิตใจก็ดีขึ้นนะเพราะว่าเห็นพ่อเห็นแม่บัดนี้เช้าแหละ
อ๋อก็จิตใจก็ดีขึ้นแล้วคัน
อืม
บ่มีไผถามเนาะก็สิบ่คิด
เออ
ก็แล้วไปเนาะ
เนาะ
อืมอืมก็คือทางเฮาถามมื้อนี้ก็
ขึ้นก็
บ่คิดหลายตี้เนาะ
คิดกะว่าแล้วก็ลืมไปเนาะผ่านไป
เลย
แม่น
ถ้าเฮาบ่ถามเฮาก็บ่ฮู้เรื่องราวของเพิ่นเนาะ
<laughs> แม่นอยู่เนาะ
อืม
คนเฮาชีวิตกับบ่คือกันแต่ละคนกันเนาะ
โดยบัดนี้เพิ่นจะได้พ่อแม่เฒ่าละบ่หรือ
ข้าวแล้วแม่เราก็52แล้วแม่
โอ้โดยโดยเพิ่นไปใช้สาเหตุหยัง
ไปห่อข้าวต้มอยู่เรือนดี
เออ
อยู่ทุ่งนา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่มีไร่มีนาบ่
ไร่นาน่ะมีของแม่เราแหละ
โอ้ ยังดีเนาะที่เพิ่นมีไร่มีนาพอได้เฮ็ดกินบ่
โอ้ย
อืม อันนี้ลูกไผสัน
ลูกน้องอันนี้น้องชายคนที่สาม
อืม
อืม
โดยให้ลูก
เป็น
แม่พ่อ
ลูกสาวจอย
อันนี้นะเสาเฮือนนี่เสาเฮือนเสาเล่บ่นี่นะ
แม่น
อ่า
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนบ่
แบบซื้อเสามาไว้บ่แบบใด
เก้าต้น
อันนี้หาน้องให้เงินน้องชาย
อ๋อ
เออ
น้องชายให้เงินแล้วก็ซื้อเสามาโฮมไว้ที่เสาเล่
อืมเสา
แม่
แต่ยังไม่ได้ปลูกบ่ปีนี้นะ
เก้าต้นนี่บ่
ฮะ
แต่ปีนี้จะได้ตั้งอยู่บ่ปีนี้
บ่ได้จ้างเนาะบ่มีเงิน
อ๋อแบบว่า
เดี๋ยวจะเงินใคร
ขอโทษนะถ้ามีอันนั้นก็ซื้อหน้าต่างบ่นะมันยังนะ
ของน้องอะนะ
ของน้องเนาะ
เพื่อนกับเจ้า
มีแต่ว่าซื้อมาโฮมไว้เนาะถ้ามีเงินกันเนาะ
โดย
อืม
ก็ไม่
เพื่อสิเป็นเฮือนได้เนาะบ่แม่นเรื่องง่ายได้
แม่นเลยแค่นั้นแหละทิ่มโคโลอยู่นะ
ของแพงเนาะ
โดย
มีเงินก็ทิ่มไว้อยู่นั่นนะ
อืมโดยโดย
สาวแหล่ก็อยู่เฮือนแบบว่าแต่พ่อแต่แม่ตะกี้เพิ่นน่ะเนาะ
แม่น
เฮือนกุกเฮือนเข้า
บ่ได้ฮ้อนบ่อยู่ใน
ฮ้อนนั่นแหละเอ้ยใช่สิบ่ฮ้อนเนาะ
เออ
สังกะสีซ้ำเนาะ
ไอ้วาด ฮ้อนอื้อๆอยู่ข้างล่างก็พอก็นั่งอยู่ตามมุมตาม
นั่นแหละยังว่าเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย
ถามไอ้วาดมาคือเฮาก็อยู่
ก็ค่อยสิถามหั้นนะ
อยู่พุ่นเนาะ
หาหนังตามผมมุมไม้
มาเมื่อนี้เดี๋ยวเพราะว่าจะได้มามีโอกาสให้อัน FC ได้เห็นเฮือนสาวแด่เนาะนี่ก็คือเฮือนสาวแด่เฮือนแม่เฮือนพ่อเพิ่นสร้างไว้แต่ตะกี้
แม่นโพดโพดโพว่ะ เพราะว่าฮ้อนเนาะสาวาสเนาะ
ฮ้อนอยู่แล้วเพราะว่าสังกะสีได้สาบันตา
แน่นอน โดยต่ำนำ
ก็เอาลงมาเนาะหั่นเนาะ
ใต้ทุนหรือว่าตารางเพิ่นก็ต่ำนำเนาะ
ต่ำก็เด่นเข้าเด่นบ่ได้เนาะ
ก็ได้ โดยได้แต่นั่งในนี่แหล้วเนาะ
นั่งน้ำห่มเพิ่น
ดีต้องมีต้นไม้ต้นหนึ่งเนาะอยู่นี่เนาะ
อืม โดย อ้ายเนาะ ฮ้อนอากาศฮ้อนแนวนี้จักสิไปอยู่บ่อนใดนะ <laughs> ว่านางนั่งดีๆลูกนั่งดีๆฮิปเด้อฮิปเด้อ
นั่งดีๆดีกว่าไอ้นาง
อันที่สาวแด่ล่มกับอ้ายนั่นน่ะเราขึ้นอยู่จังหวัดอย่างสาวแด่
เพิ่นว่าอยู่อันอยู่แถวสมุทรสาครบ่
อ๋อขึ้นทำงานอย่างเนาะสาวบ้านก็บ่ได้ถามกันเลยเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นอันขายขนมหวานบ่เลยหยังขาย
เพิ่น
อ๋อ
ของ
โอ้เพิ่นติดต่อทางสาวาสบ่
โดยขึ้นที่ต่อมาแต่ขึ้นขอเฟซสาวบ้านก็ให้เลยก็เลยบ่ฮู้ว่าขึ้นเฮ็ดงานหยังหั้นนะ
โอ้ก็คือตอนนี้ก็ เพิ่นบ่ได้ฮู้ว่าโทรศัพท์เจ้านี่เพบ่
บอกเพิ่นแล้วได้แต่ว่าแม่นเราต้องแจ้งบอกแล้ว
โอ
บอกก่อนเนาะยัน้ว่าขึ้นสงสัยว่าเป็นหยังคือหายเงียบใช่ป่ะแล้วเนาะ
โดย
บอกเฟซบ่ก็ได้ติอันปิดหายไลน์ก็เงียบเพิ่นว่าได้เนาะ
เดี๋ยวสิมีเรื่องมีราวกันอีกเนาะ
เลย
โดย
อืม
บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้เนาะไปแย่แค่มื้อดอกบัวแดงใช่บ่สาวแดงมื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ไปได้เลย
ไปบ่แต่ละมื้อนะ
แต่ละมื้อก็ไปแหย่ไข่มดแดงหาหน่อไม้
ไล่อยู่บ่ตะเกานะพอหาหน่อไม้นะ
หาหน่อไม้ก็พอได้กินอยู่แล้วเอ้ยคันเฮาอยู่ก็บ่ได้กินเนาะแต่หาหน่อไม้ก็พอได้กิน
เออ ก็คือทั้งเจ้านี่ก็ไปอยู่ไทยนี่จักปี
เฮาไปบ่ อยู่เมืองไทยนี่ก็ประมาณเกือบ10 ปีไปแล้ว
อืม
ตอนที่อยู่กับมีลูกมีเต้ามีครอบครัวอยู่พุ่นก็เป็น10ไปแล้ว
อืม
10 ปี10 ปีกว่า
บ่กลัวบ่เพราะว่าลูกก็ยัง17 ปีเลย
น่าสิกลัว
น่าจะเป็น20 ปีได้สามารถก็เนาะ
ประมาณนั่นแหละเอ่ยประมาณ 20 ปีเนาะ
เออประมาณ 20 ได้ได้เพราะว่า
เพราะว่าขึ้นไปทำงานอีกเนาะ
ไปทำงานอีกไป
แม่น
ทำงานแล้วกับ
น้องไปกันไปแต่น้อยๆ
อื
เพื่อครอบครัว
เนาะ
ม
อีกเด้ชาวบุญตาเนาะ
โดย
ดื้อบุญนั่งก็ดีนะจ๊ะ
อ่ะตีใช่ว่าเจ้าไปอายุ15ซะ15 ก็เป็น 20 35เนาะอื
แม่นประมาณอะไรวะ
เห็นอยู่
ม
ให้เอ้ยเนาะอ้าวกินบ่ลูก
อ้ายชีวิตก็สู้ซนเนาะบัดได้ลูกได้ผัวก็คิดว่าเพิ่นสิดีนำเฮาบ่
โดย
อืม
เดี๋ยวพวกรู้สึกสาวแดตอนที่แรกบ่เคยมาบ้านจ้าเถื่อเนาะบ้านมาแล้วเป็นอะไรสาวแดเปลี่ยนไปอยู่บ่บ้านเฮา
เปลี่ยนไปเลยจำบ่ได้มาครั้งแรกนะจนแม่เขาไปหาบเอาได้
เออ บ่
เปลี่ยนเจริญไปหลายบ่สาวแด
เขาเปลี่ยนเจริญไปหลายเพราะว่าเขาไปนี่ก็บ่ได้แบบนี้ได้บ่มีไฟฟ้าบ่มีอีหยังได้ตอน
เออ
ยังบ่ได้เจริญอย่างเลยเนาะ
เขาไป
อัน
บ่
คันสิเว้าง่ายๆแล้วบ่แม่นเพิ่นถิ่มเจ้าเนาะเจ้าถิ่มเพิ่นอันนี้หนีเพิ่นมาเด้
ก็เฮาทนบ่หวาดบ่ไหวเนาะเฮาอยู่บ่ได้แล้ว
เออทนบ่ได้เนาะ
แบบ สมมติว่าถ้าดีก็คือสิบ่หนีขึ้นมากเนาะเท่าใดเนาะ
บ่หนีมาเนาะเขาคิดฮอดลูกหั้นเด้
อื ม
เพราะว่า
โดย
อยู่นำลูก
เพิ่นบัด
โดย
เนาะเอื้อยอดทนเพื่อลูกหั้นนะ
โดย
แต่เฮาอดทนบ่ไหว
อดทนความเจ้าสู้ของเพิ่นบ่ไหวเนาะ
แม่น
บ่ไหวมันก็อยู่นำกัน
เออ
ก็มีความกระทบกระแทงเนาะเอ้ยว่าอยู่บ่ไหวเอื้อยเป็น
อื ม
โดย
ทุกข์
โดยโดยปกติเพิ่นได้เนาะสาวาเนาะ
ปกติบ่ถือไผก็บ่ฮู้เรื่องนี้เนาะ
บ่ถือไผก็บ่ฮู้เพราะว่าเห็นต่อหน้าต่อตาสิมุงยามใจเฮาโพดเนาะ
บ่มีไผรับได้เนาะ
แม่นเอื้อย
บ่มีไผรับได้สาวบุญตาเอ้ย
เจ้าเคยคิดบ่ว่าเอ้ยเฮานี่ เขาสิเฮ็ดแนวใดก็ได้คิดว่าเฮาเป็นลาวบ่ประมาณนี้เนาะ
คิดเรื่อยๆเออนั่นแหละประมาณนั้นแหละเขาก็ว้าวได้เอื้อยแบบนั้นน่ะอืม
เว้าบ่ อืม
ว่าเป็นดาวเป็นหยังกันแน่เนาะ
เออว่าเฮาเป็นลาวจังซั่นจังซี้ว้าวได้เอื้อยเวลาหายเวลาเฮา
เออ
เถียงเฮาทะเลาะกันทบแทงเขาก็ว้าวได้อย่าว้าวเขาก็ว้าวดูถูกเฮานี่แหละ
อืม
เฮาก็เอ้ยคิดหลายๆอย่างเนาะ
โดย
เมื่อดีกว่าอยู่นำพ่อนำแม่หยังซี้เนาะ
ทุกข์ยากก็กินหยังอยู่บ้าน
อืม
เอออยู่บ้านเฮาหยังสิทุกข์ยากก็อยู่บ้านเฮาคิดหั้นนะ
เฮาเนาะ
อืม
ตอนสิมาคิดแล้วคิดอีกหั้นนะ
โดย
อีนางนั่งดีๆนะกว่
คิด
นั่งลูก
า
ดีคิดทบทวนดีคักแล้วจังได้มานี่เนาะ
นั่งลูก
แม่น่ะเอ้ยคิดแบบบ่ได้คิดธรรมดาคิดถึง
อืม อ่างก็เคยบอกลูกไว้อยู่เนาะถ้าแม่กลับบ้านแนวนั้นแนวนี้อืม
อืมแม่น้องก็บอกว่าคันแม่กลับบ้านก็ถามว่าสิเมือนำบ่อิหยังซี้ล่ะ อยากเมือแหละลูกเนาะมาอยากมาได้แต่ว่าเฮาบ่มีแบบ
เออ
บ่มีปัญญาเอามาว่าซื่อๆย้าน
เงินมันต้องใช้จ่าย นึก
ค่าใช้จ่ายแล้วเฮาก็ย้านเพิ่นมาลัดตามทางอิหยัง
นี่ขึ้นมาลัดมาหยังแบบว่าเอาเด็กน้อยหนีจากออกจากประเทศสั้นซี่ไอ้ประชาบันตา
เออเพราะว่า แมนลักหนี
แม่นแล้วหลักหนี
หนึ่งมากกับเพิ่นเป็นไทยเต็มร้อยแหละ
เพิ่นเป็นสัญชาติไทยเลยเนาะ
โดยนั่นแหละค่ะน้องก็คิดไปทั่วอุ๊ย
อืม
ก็เลยเอาผู้น้อยมาดีกว่า
เรื่องที่ว่าเอาลูกมานี่
ไปกิน
ต้องพอได้เซ็นเนาะ
แม่นอยู่
จังมาได้เลยปกติฮะ
แม่นเอ้ยแม่น คิดเลยตอนแรกคิดเอาเชียมายากอีหลี
เออ
<laughs> คิด
เลยเฮ็ดได้ได้สะนี่
มีคนช่วยหั้นแหละแบบ
โอ้ขอความช่วยเหลือว่าซั่นซะ
แม่น
อื
เพิ่นก็เลยมีซอยรู้จักปรึกษาหลายคน
ม
ปรึกษาหลายคนเพราะว่า
นะก่อนจะมากะ
เอา
เราบ่กล้าเอามาย้านบ่พอรอดปลอดภัยเนาะ
แต่ถามว่าผิดบ่กับบ่ผิดแล้วลูกเฮาเนาะเฮ็ดได้
ลูก
อืม
ได้เฮาก็คิดฮอด
แม่นอยู่
ฮอดมันยังน้อยนำ
มันยังน้อยอื
ผู้ใหญ่ก็คันมาก็ยังไห้ตอนนั้นบ่
ม ให้บ่เพิ่นน่ะ
โอ้ยไห้แล้ว
ให้นะแม่เนาะ
เออ จะมาฮอดเดือนแล้วบ่หรือว่า
ข้อยมาแต่เหิงเลยได้เว้ย
เพิ่งแหละ
โอ้
แต่เกี่ยวข้าวบ่คือจังได
ตั้งแต่ เกี่ยวข้าว
โอ้ข้อยคิดว่าเพิ่นมาใหม่ๆได้
มาได้หลายเดือนเนาะเพิ่นจนทำใจได้แหละ
อืม ก็บ่ได้เคยล้มน้ำลูกน้ำผัวเลยตั้งแต่มาน่ะ
บ่
อืม
บ่ล้มเลย บ่ติดต่อบ่ล้ม บ่อิหยัง
ก็บ่ขอร่มดีกว่าเนาะ
บ่
ขอ
ตอนนี้เพิ่นก็คือสิมีใหม่แล้ว
มาแล้วบ่ล้มแหละเอ้ยเอ้ย
เพิ่นให้คนเจ้าชู้
การล่มก็คือล่มใหม่ไปเลยเฮาก็เนาะเดินหน้าต่อ
โดย เดินหน้าต่อเป็นจั่งใด
สิเป็นอะไรก็อย่า
อืม
ก็อย่าบัดนี้
เพิ่นก็คือสิรับผิดชอบอยู่หรอกสองคนน่ะเนาะ
รับผิดชอบอยู่เพราะว่าน้องก็คอยแบบ
อืม
ติดต่อไปทางที่คนเฮารู้จักหมู่เฮาจังซี้ทางเฮาคบ้ตอนอยู่หั้นเด้เฮาก็ได้เฟซเพิ่นจังซี้เฮาก็ถามข่าวทางนั้นเอา
โอ โอ้แอบถาม
อ๋อแอบถามเอา
ถามคนข้างบ้านได้หมู่คู่ใกล้บ้านกัน
โดย
หมู่เฮานี่แหละอยู่
อะไรเนาะ
อื
ใกล้เรือนใกล้เรือนเคียงกันเด้เอื้อยน้องก็ถามเอาว่าเป็นจั่งใดเออ
ม แต่ถามว่าเนาะถ้าคนเฮามันบ่ผิดใจกันหรือว่าบ่เพิ่นบ่เฮ็ดใส่เฮาเนาะเพิ่นดีต่อเฮานี่มีไผสิมาดอกเนาะ
บ่มาเอื้อยคิดฮอด
โดย
อยู่ใส่กะพออยู่เนาะสวัสดีเนาะ
ลูก
แมนอยู่
อืม
ถ้าลูกผัวดีอยู่ใส่ก็อยู่ได้เนาะ
อยู่ได้
แม่น
ทุกทุกอหยังก็เพิ่นนอน ทุกที่ครับที่อยู่ได้เนาะขับใจอยู่ยาก
อืม
อืม มาวันนี้ก็สบายใจแน่แล้วบัดนี้
สบายใจอยู่แล้วค่ะ
โดย
อืม <laughs>
ก็ยังดีที่เคยได้ลูกมาน้ำคนหนึ่งอะไรสาบนตาเนาะ
แม่นได้มีหมู่คุยงอกๆแงกๆ
โดยโดย
พอได้คุย
ถ้าเจ้าถ้าบ่มีคนนี้มาเนี่ย
เจ้ายังอยู่บ่ได้
ข้อยอยู่บ่ได้ดอกเอื้อย
อยู่บ่ได้ ฮะ
อยู่บ่ได้ดอก
เนาะ
ยังกลับไปอีก
ยันกลับไปอีกดีบ่ดีกะ
กลับแต่เฮิงเลยนะหนู
<laughs> นี่ก็อยู่ได้น้ำคนนี่เลยนี่
แม่
เออ สองคนน่ะผู้ชายหรือผู้หญิง
แม่ยิงเบิดเด้อเอื้อย
โอ
ลูกคนไปยิงมืดเนาะ
้ย
สามคน
ลูกไปลูกสาวซ้ำอันนี้
ป้ากำลังเป็นตาแพงเนาะ
เด็กเพลงกำลังเป็นสาว
โดย แต่เพิ่นเว้ามานี่ก็ยังอดสงสารบ่ได้แล้วเนาะแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดได้ได้ซะ อืมถ้าเป็น
นางดื้อ
ให้เราขึ้นนั่นนะ
มันคือสิบอกง่ายอยู่แม่นบ่สองคนน่ะ
สองคนบอกง่ายฟังแม่ได้
อ๋อ
เพิ่นก็เริ่มใหญ่ไปได้ไพ่ดอกสาวบนตาช่วยเหลือตัวเองได้สักหน่อยกันเนาะทำงาน
โดยโดย
ฟังแม่เพราะว่า
ทำการไปได้
เขาเลี้ยงเองนะ
เออ เฮ้ยเนาะก็หันคือว่าได้เนาะชาวบ้านลูกเนาะอยู่ไสก็กินฮอดแต่ว่ามีแต่ทางแม่ถ้ามีเงินมีทองเฮ็ดบัตรแล้วก็
เลย
ไปหาคิดฮอดแต่เราบ่มีเงิน
ลงไปหาลูกเอาเนาะ
ไปทำงานทำหยังกับไปกะติดต่อกันขึ้น
เนาะเว้าว่า
โดย
ใหญ่เลยให้ขึ้นมาหาก็ได้บาดนี้เนาะ
แม่นแม่น
บ่ยากหรอก
กะ18บ่หรือ20ปีเพิ่นจังเฮ็ดพาสปอร์ตได้20เนาะ
อีหล่าก็บ่มี
18ก็เฮ็ดไรอยู่ที่
คือว่า20นี่แหละไทยเนี่ยแม่นแม่น
สาวบ่อยู่ไทย บ้านเฮานี่18เนาะ
แม่น แต่หลานข่อยมาคือว่าแหละตอนไหนก็เฮ็ดได้สาว่าคะแนนมีผู้ปกครองเด้อืม
พอเซ็นให้เนาะ
แม่นคือว่าแนวนั้นแหละข่อยก็ บ่ค่อยรู้ปานใด อืม
น้องก็บ่รู้
อืม จะมีพี่น้องจักคน
พวกข้อยก็สี่คนนะพี่น้อง
เออ
ข้อยเป็นเอื้อยคนโตของหมู่
โอ้ มาไปอยู่ไทยโดนปานนี้กลับมาก็บ่ได้เว้าไทยบ่
บ่
ตอนแรกอะนะบ่เนาะ
แล้วเนาะ บ่มันหมู่อยู่ใกล้ๆเรือนแต่บ่อนเฮา
ก็เว้าลาวอยู่ตลอดเนาะ
เออ
เว้าลาวเว้าอีสานภาษาทางอีสาน
โดย คิดว่าโอ้ยเศร้าแหล่ลืมลาวได้เนาะ
เพราะว่า อันเป็นแฟนว่าคนไทยแบบนี้เนาะ
โดยกับเฮาบ่แม่นแฟนอีสานซ้ำเนาะ
คำแฟนอีสานได้ว่าเว้าไปธรรมดาคือเฮานี่เนาะ
แม่นแม่น อืม
อันนี้ขึ้นกับบ่ได้เว้าได้นี่เว้าลาวนำเฮาเสยได้
เว้าลาว
บ่นาง
<laughs>
เว้าไทยมึงดูลูกเว้าไทยมึง
มา
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนดิ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนจริงๆก็ว้าวได้บ่อยากว้าว
เออ
อ่า
อ่ะสบายดีสะคันเป็นลาวก็ได้
สบายดีแล้วสบายดี
ซ้ำเปิดกล้องมานี่ขึ้นมาเว้าซ้ำปิดกล้องนี่ขึ้นเว้าได้นี่อยาก
โอ
ว้าวนะคะเห็นหมด้แม่มีคนมาหา
เข้ากล้อง มีคนมาหาขึ้นมาเมื่อกี้นี่เห็นบ่
เพิ่นว่าไดโอ้ยเนาะ ไปก่อนสิพาเจ้าไปหาพ่อเจ้าไปบ่
ไปบ่บุญ
ไปบ่ลูกไปไทยไปบ่
ไปบ่ ไปบ่ไทย
<laughs> อืม
บ่ไปได้เพิ่นว่า
ชาวเลกัน
บ่ไปบ่
บ่ไป
มีแต่คนถามไปเด้อไปหาพ่อมึงอยู่บ่
อ๋อ
บ่ไปได้ อยู่นำแม่เฒ่า
หรือว่าเพิ่นแบบพ่อบ่ได้คอยเลี้ยงแล้วเนาะ
แม่นมันฮู้จัก
เพิ่นก็บ่ค่อยสนใจปานใดดอกเพิ่นติดชาวเลเนาะ
เพิ่นบ่ฮู้จัก
ถ้าเพิ่นจะไปหาเงินอีกครั้งนี้ก็คือว่าลูกนี่บ่ต้องเอาไปแล้วปล่อยไว้นำในตู้เลยเนาะ
แม่น
อืมถือว่าเป็นโสดเลยแล้วบัด
เป็นโสดเลย
โอ้ย
ตัวเดียว
โสดเดียว
อืม
ๆ <laughs> ไปตัวคนเดียวเลยบัด
แต่เฮาก็ต้องมีเหตุผลเนาะต้องไปกันเนาะหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัว
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปเนี่ยเนาะ
อืมเลี้ยงพ่อแม่ซ้ำได้เนาะ
แม่แล้วก็หาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่นี่นะ
อืม อืม แต่อยู่พุ่นก็บ่ได้เคยส่งพ่อแม่บ่
ตอนทำบ่ทันมีอันลูกอันบ่มีครอบครัวนะก็ส่งเพิ่นแต่ว่า
อืม
เวลามีครอบครัวแล้วน้องไปเฮ็ดเวียกน้องอยู่นำเพิ่นนะเด้เขา
อืม
เลี้ยงลูกเลย
ถ้าคือเราให้ก็ได้กินแบบนี้เนาะ
แม่นเอ้ย
โดยกุ้มกินก็ดีได้เนาะเพราะว่าลูกก็สาม
แม่นอยู่มี
นม
สี่
ครอบครัวแหละมันก็เลยบ่พอจะได้ให้เนาะ
หยังแพมผงแพมเพิร์สหยังก็ต้องซื้อตอนนั้นโอ้ยลำบากเลี้ยงลูกเอ้ยลำบากอีหลีน้อง
อืมโดยโดย
เมียเลี้ยง
กินไข่แต่ว่าลูกกินนมแม่บ่
อันนี้ให้กินนมแม่ กินนมแม่เบิดนั่นแหละลูก
อืม โดยโดย
กินนม
พอขึ้นเลี้ยงเองเนาะ
เลี้ยงเอง
อืม ก็คืออยู่บ้านเฮาถ้าเลี้ยงแบบนี้ไปหาหันหานี่ก็ได้นี่ใครได้เนาะอันนี้อยู่
อยู่ไทยไปอยู่แต่ในบ้านในอย่างเนาะ
ไทยอยู่แต่ในบ้าน
อยู่ในบ้านเลี้ยง
อืม ใช้ชีวิตแบบ ในเมืองน่ะซั่นซะ
อืม
บ้าน มีแต่ว่าบ้านได้บ่ได้เช่าเนาะ
แม่
อืมแม่ย่าก็เฒ่าแล้วบ่เพิ่นก็
ก็เฒ่าส่ำกันกับแม่เฮาแหละประมาณนั้น
เออ
ปู่ก็ยังบ่
ปู่เพิ่นเสียแล้วเพิ่นตาย
อ๋อ
อืม
แล้วมัน
ถามอันนี้ถามเรื่องจริงเนาะสาว่าเนาะ
ถามเรื่องจริง
ถามความรู้สึกแบบ
จริงๆเนาะ
ย่า ย่านั่นเพิ่นดีอยู่บ่
ย่าเพิ่นก็ดีได้เพิ่นดีอยู่ได้ย่านะ
เออเดี๋ยวว่าแม่ย่ากับลูกไผ่อะนะ
แบบว่าดีกับแบบว่าลูกชายเพิ่นเฮ็ด
เพิ่นก็ดีอยู่เอื้อยแต่ว่าแต่
บอกว่าได้เนาะ
เออเออ
ลูกชายเพิ่นนี่
โดย
ยัง
เออ
ลูกชายเพิ่นนั่น เลาก็ดีอยู่ดีอยู่เอื้อยเขาดีกับเฮาอยู่แต่ว่า
ย่าเนาะ
เพิ่นก็แบบดีช่วยเลี้ยงลูกช่วยหยังแต่ว่าบางทีคำเว้าของเฮาก็บ่คือลูกเพิ่นแม่นบ่เอื้อย
เออ
ลูกเพิ่นเว้าบาดเดียวก็ต้องเชื่อลูกเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
โอ
แม่นก็เชื่อลูกเพิ่นบ่ได้เชื่อเฮาดอกเฮาก็คนนอกเนาะเอื้อยเนาะเข้าไปอยู่นำเพิ่น
้ โดยโดย
ถึงเพิ่นจะ
อืม
เอาคนอื่นมาก็เว้าบ่ได้เด้สบุญตาลูกชายของเพิ่นเนาะ
เว้าบ่ได้
อืมแล้วก็เห็นนะว่าลูกชายเอาผู้สาวมา
เอามาก็ลาวก็เว้าหยังบ่ได้เพิ่นก็จะแพงลูกหั้นเด้เอื้อยเฮ็ดจั่งใดคนมันแพงลูกเนาะเอื้อย
โอ้ ย
สิเว้าไปลูกก็สิให้เล่าไปอีกเลยเนาะ
แม่น
เป็นคนอารมณ์ร้อนบ่ผัวเจ้านะ
ถามว่าอารมณ์ร้อนบ่ก็บ่ได้เป็นคนอารมณ์ร้อนปานใดแต่ว่าเป็นคน
ก็บ่เคยตีเท่าแหล่แม่นบ่บ่เคยตี
บ่เคยตีเพราะน้องบ่เคยยุ่งเป็นคนแบบอยู่ไปเรื่อยๆของเราหั้นเด้อยู่
โอ้
แต่ว่า
แต่เอาผู้สาวมาขี่เสียใจคือเพิ่นว่านี่เนาะ
แม่นเด้อ เอา
ที่จิตใจน้องก็บ่เคยแบบอาละวาดบ่เคยอิ
อืม
นั่นแหละจังเพิ่นก็บ่ได้ตี
หยังใด
เออโดยโดย
นะ
เราบ่ยุ่ง
เท่าแหล่ใจดีเกินไปโพดเนาะ
อืม
แบบบ่เคยเว้าให้เพิ่นแบบกระทบกระเทือนนะสะบุญตา
โดยโดย
แม่นเราก็อยู่เฉยๆเงียบๆอยู่ในครอบครัวของเรา
ถ้าเป็นสาวาสกับสาวบุญตานี่ อาจจะข้างเดียวเท่านั้นแหละอันที่เห็นเนาะ
เห็นกับตาแบบนั้นมาไล่สะบุญตาเลย
หนี้ นี้บ่ได้ดอก
<laughs> จะกินไป
ถึงจะเป็นลาวเนาะสาวาสเนาะ
เป็นตา แมนอยู่ ไปค่ายนึงเลยเนาะ
หมู่ก็ต้องให้เกียรติเฮาแน่แม่นบ่
แมนอยู่
เออถือว่าเราอั่น อดทนนำลูก
โอ้ตัวนมดุ
หันก็จังว่าและพี่น้องเอ้ยบ่ถือไผก็สิบ่ฮู้คือเพิ่นว่าอยู่
แมนอยู่
อยู่บ้านเขาเนาะเว้ยเนาะเราสิว่าเราก็
โดย
ว่าสิใจห้อนไป
ย้าน
ถ้าว่าแต่มีแต่ผู้นี้เจ้าก็สิหอบเฮิงแล้วแม่นบ่
ลายก็บ่ได้เนาะ
โอ๊ยหอบเพิงแล้ว
อืม
<laughs> คือคนเดียวนึงเนาะ
<laughs> สิหอบเพิงแหละ
ก็คิดนำลูกหั่นแหละเนาะ
ก็ทนอยู่หั้นแหละเนาะทนอยู่คนหนึ่ง
โดยเฮ็ดหยังก็เพื่อลูก
เพื่อลูก
อืม ปกติเพิ่นดอกว่าเพิ่นว่าใจอยากให้นี่ห่วยมันอยากไปเราได้เนาะ
เลย บึ้นแล้วได้เนาะ
มานาง อืม
แช่บ่ดุขนมนะ
แม่บ่ลูก
เอ้ยเนาะเมื่อยน้ำเด้แต่ว่าจังไดก็สู้ๆเด้อ
ดื้อได้
เป็นกำลังใจให้เนาะ
เป็นกำลังใจให้เพราะว่า ลูกเพิ่นก็ใหญ่แล้ว
เลย
ก็เลยได้เดือนแน่เนาะเพิ่นก็คือสิฮู้จักแหละเหตุผลเนาะ
เข้าใจขึ้นก็เข้าใจขึ้นเลยเพราะว่าขึ้นใหญ่แล้วเนาะ
อืม แมน เออแต่ว่าไม่ยิ่งอะนะเป็นตาแพงเนาะเพราะว่าสวัสดิ์ <laughs> หยอกกันบ่ลูกน้ำข้าวปุ้นอิหยังมาแต่ไสน่ะ
เลย
น้ำข้าวปุ้นพากันเฮ็ดมื้อวาน
โอ
เอามาจากเรือนน้อง
้ โอ้แล้วอุ่นไว้เนาะ
โดย
เช่นบ่มีบ่
เส้นเบิดแล้วก็จะ กินอยู่ได้เรือน
อืมเพิ่นมีงานบ่
งานวันเกิดเนาะหลานมื้อวานนี่
เออ
พ่อเขาจัดให้หลานแล้วก็มันเหลือก็เลยน้องก็เลยบอกมันยกเอามาอุ่นดูมันสิเสียน้องก็เลยไปยกเอามา
อื มอืมอืม เจ้าอันนะเป็นพี่น้องกันบ่กับสาวจอย
พี่น้องกัน
เออโดย
เป็นพี่น้องกันนั่นแหละเนาะใกล้กัน
ชีวิตเจ้ากับสาวจอยกับสีพ่อๆกันเนาะเราตะกี้
แม่เราเป็นเอื้อยแม่เรา
แม่นอยู่เนาะ
เนาะสาวจอยกับผัวไทยบ่เฮ้ย
ผัวลาวสาวจอยแต่ว่าขึ้นกับเจ้าสู้คือกันนั่นกันเนาะ
เออผัวลาวเนาะ เออ
โดย
ชีวิตเจ้าสู้นะบ่แม่นว่านั่นหรอก
เออแมนแมน
โดย
เราก็บอกว่าเราอั่น ผัวเราก็ไปมีเน็กมีน้อยแบบนี้แหละ จะได้เอาลูกมานะแต่ว่าเราบัดลูกบัดเป็นคนลาวมันก็มาง่ายเนาะ
ง่าย
แม่น
อันนี้ชาวไทยได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งหาเบิ่งหาชาวไทยนะเบิ่ง
สาวลูกครึ่ง
ลูกครึ่งไทยลาวเด้อเนี่ยยิ้มเลย
สาวลูกครึ่ง
<laughs> เด้อแล้วจังไดเฮาก็โอ้ลมน้ำเพิ่นหลายแล้วบ่
ก็คือสิเข้าใจเลยเนาะบัดนี้เนาะ FC กันเนาะได้โอ้ได้ร่มให้ขึ้นได้ให้กำลังใจขึ้นเนาะสุขสุขคนให้เนาะสิได้ขอตัวล่ำลาก่อนกลับบ้านสักก่อนบัดนี้เนาะ
โดย อืม โดยโดย อืม
อากาศก็ฮ้อนฮ้อนเนาะ
ฮ้อนสองชั้นสามชั้นก็ยังฮ้อน
ฮ้อนมันฮ้อน
อันไปในทางอ่ะเนาะสามารถเนาะ
โดย
อีล่าเมื่อน้ำมันน่ะสาวบ่ลูก
เมื่อบ่ลูกบ่
หืม
เมื่อบ่นี่นั่งมอไซค์เมื่อบ่
บ่
เมื่อมาดู
บ่
บ่
มันคือให้แท้น่ะ
มาสบายดีกันสมาไหม
เอาสบายดีก่อน
สบายดีก่อนแล้วสบาย
สบายด
คันบ่เมื่อก็เอาสีบายดี
ดีก่อนเร็ว สบายดีก่อนลูก
สบายดีกันลูก
งามๆ
สบายดี
โอ้ยสิได้จับเล็กน้อยผู้นี้แหละเหมือน
บ่ยอมเนาะ
จับเมื่อโลดนี่ดื้อ
โดยจะได้ลาสาวแหล่สำนี้เนาะสบายดีสาวแหล่เนาะโดยวาสนาก็ได้โอ้ได้ลงกับสาวแหล่เป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะขึ้นกับโทรศัพท์เพเด้อเนาะโทรศัพท์เพที่ว่าโทรศัพท์เสียพังไปแล้วเนาะก็เลย
เออเออเอาเมื่อกันเด้อเด้อโดยสบายดี
บ่ได้คุยได้ชมกับอะไรเนาะเพราะว่าช่วงนี้กับ FC สาวาสก็โทรมาก็คือสิบ่ได้เนาะคือสิฮู้แล้วบัดนี้ อันนี้ก็คือเฮือนของสาวแหล่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเฮือนครัวของเคินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เคินกับครอบครัวเคินกับเป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่กับบ่ยากจนเติบอยู่เนาะเพราะได้เคินกับแบบบริเวณเฮือนแบบเฮือนก่อเฮือนคอดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นเฮือนแบบโบราณตะกี้เนาะก็ยังใส่ผ้ากระจาดอยู่เนาะเพราะว่า ยังอยู่แบบนี้ก็อยู่กับแม่กับลูกเคินนั่นแหละเนาะก็ยังบ่มีผู้ชายเป็นสาวรักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีแต่แม่ยิงเนาะ โดยสาวาสก็ขอขอบุญขอบคุณ FC สาวาสนาหลายๆที่ติดตามรับชมช่อง YouTube สาวาสนามาโดยตลอดเนาะขอบุญขอบคุณเบิร์สกุสุคนหรือว่าจะเป็นทาง FC ใหม่ FC เก่าสาวาสกะหักแพงเบิร์สกุสุคนนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าสาวาสนาว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยน้ำพีมน้องใบบองนี่ก่อนเนาะจะได้ดำลากลับบ้านซะก่อนเนาะบัดนี้เนาะจะได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดี